ท่านพี่น้องชาวราชดำเนินที่เคารพ พี่น้องชาวไทย ทั้งที่อยู่ในราชอาณาจักรไทยและพี่น้องชาวไทยที่อยู่ทั่วโลกที่เคารพเช่นเดียวกันครับ ท่านอดีตสสสาธิตวงศ์หนองเตย ได้เรียนให้ท่านพี่น้องได้ทราบไปแล้วเมื่อสักครู่ครับว่า เราได้ร่วมชุมนุม ในการสร้างกุศลอันยิ่งใหญ่เพื่อชาติบ้านเมือง วันนี้เป็นวันที่สิบห้าแล้วครับพี่น้องครับ ผมถือว่าการที่พี่น้องประชาชนออกมาร่วมกัน ชุมนุมบนถนนราชดำเนินแห่งนี้ และบนเวทีคู่ขนานทั่วประเทศนั้นเป็นการสร้างกุศลให้กับชาติบ้านเมืองอันเป็นที่รักยิ่งของพวกเรา เพราะเนื่องจากเราจะต้องออกมาสำแดงพลัง บ่งบอกให้ชาวโลกได้รับรู้ว่าเรา ซึ่งเป็นคนไทยที่มีหัวใจเป็นไทยไม่ใช่ทาส เรารักความถูกต้อง เรารักบ้านเมืองของเราเรารักในหลวงของเรา นอกเหนือจากนั้นครับ พี่น้องที่ต้องมายืนหยัดอยู่บนถนนสายประวัติศาสตร์แห่งนี้ และพี่น้องที่อยู่บนเวทีคู่ขนานทั่วประเทศ เราต้องออกมาร่วมกัน กำจัดสิ่งที่เลวร้ายของบ้านเมือง เพราะเนื่องจากขณะนี้ กระบอกเสียงของรัฐบาล ได้ให้ข้อมูลอันเป็นเท็จกับพี่น้องประชาชนเกี่ยวกับจำนวนผู้มาร่วมชุมนุมว่ามีเพียงจำนวนน้อยนิด ซึ่งสิ่งเหล่านั้นคือความเท็จโดยสิ้นเชิง หลักอันหนึ่ง ที่ในควงอภัยวงศ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ อดีต นายกรัฐมนตรีของประเทศไทย ได้เคยแสดงปาฐกถาไว้ที่หอประชุมธรรมศาสตร์ ว่าเมื่อใดก็ตาม ที่ผู้ชายพูดสิ่งที่เป็นเท็จ เขาจะเรียกว่าโกหก ถ้าหากวันใดก็ตาม ที่หญิงแพทย์สยาพูดเท็จเขาเรียกว่าตอแหล อันใดก็ตามถ้าสิ่งที่รัฐบาลพูดเท็จเขาเรียกว่าสถิติ เพราะฉะนั้นสถิติของรัฐบาลนั้นเชื่อถือไม่ได้ พี่น้องที่เคารพครับ วันนี้ผมเรียนท่านที่เคารพครับว่าพวกเราที่มาร่วมชุมนุมในเวทีทุกหนทุกแห่งนั้น มาด้วยหัวใจดวงเดียวกัน มีเป้าหมายอันเดียวกัน เพราะเนื่องจากว่าขณะนี้ เราได้เห็นการกระทำความผิดของรัฐบาล และมวลหมู่สมาชิกในพรรคเพื่อไทย ที่ได้ร่วมกันคบคิดในการที่จะกระทำความเลวร้ายต่อประเทศชาติ ซึ่งแนวคิดในการทำความชั่วร้ายนั้นได้สำเร็จแล้ว ในการออกพระราชบัญญัตินิรโทษกรรม ในเวลาตีสี่สามสิบนาที ซึ่งเป็นเวลาที่นกแสกออกผสมพันธุ์ ถึงแม้ว่าความสำเร็จนั้นยังไม่เห็นผล เพราะเนื่องจากมวลหมู่ประชาชนทั่วประเทศ ได้ออกมาแสดงพลังคัดค้าน ถ้าหาไม่แล้ว วันนี้กฎหมายฉบับดังกล่าวซึ่งเป็นกฎหมายอัปยศ ก็อาจจะผ่านสมาชิกวุฒิสภาในวาระที่สามไปแล้ว เหตุผลอีกประการหนึ่งครับ วันนี้ เราได้พบเห็นความจริงว่าสสจำนวนมากถึงสามร้อยสิบคน มีเจตนารมณ์ในการลบหลู่ดูหมิ่นสถาบันเบื้องสูง บางอาจจะนำกฎหมายเร็วๆขึ้นทูลเกล้า เพื่อทรงลงพระปรมาภิไธย ซึ่งกระบวนการในการออกกฎหมายของบ้านเมืองเรานั้น กฎหมายจะเข้าสู่สภาได้สองทางด้วยกัน ทางที่หนึ่งก็คือรัฐบาลเป็นผู้เสนอกฎหมาย ทางที่สองสสเป็นผู้เสนอกฎหมาย แต่กฎหมายอัปยศฉบับนี้ รัฐบาลไม่ได้เสนอเอง เพราะเนื่องจากว่าเข้าใจวิธีการในการฉ้อฉล ก็อาศัยมือสสของพรรคตัวเองคือพรรคเพื่อไทยเป็นผู้เสนอ แล้วก็ประกาศว่าจะต้องดันให้สุดซอย ในที่สุดครับถ้าหากว่ากฎหมายฉบับนี้ไม่ถูกคัดค้านจากมวลมหาประชาชน เมื่อผ่านวาระสามแล้ว ก็จะต้องไปสู่สมาชิกวุฒิสภาในวาระหนึ่งวาระสองวาระสาม ซึ่งทางด้านสมาชิกวุฒิสภาแต่เดิมนั้นก็ตั้งละตั้งท่าเอาจริงครับ ว่าส่งมาเมื่อไหร่ก็จะดำเนินการให้ตามความประสงค์ของรัฐบาล แต่โชคดีครับ ที่พี่น้องประชาชนหูตาสว่างฉลาดครับฉลาดก็คนเป็นหัวหน้ารัฐบาลออกมาเป่านกหวีดคัดค้านกฎหมายฉบับนี้ครับพี่น้องครับ ด้วยเหตุนี้แหละครับ ทางเดินของกฎหมายจึงไม่สามารถขึ้นไปสู่เบื้องสูงได้ แล้วก็ยังไม่ถึงขั้นที่จะนำมาประกาศในราชกิจจานุเบกษา ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของประเทศนี้ ประการหนึ่งที่จะต้องเรียนกับท่านพี่น้องที่เคารพครับว่าประเทศไทยอันเป็นที่รักยิ่งของพวกเรานั้น ได้จำลองรูปแบบการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขมาจากประเทศอังกฤษ แต่ที่อังกฤษนั้นเขามีสภาลูกขุนคือสภาสูง แต่สำหรับประเทศไทยของเรานั้นสภาสูงหรือวุฒิสภาเป็นสภาลูกทาสครับพี่น้อง คือเป็นทาสในเรือนเบี้ยของทักษิณจะเป็นส่วนใหญ่ ผู้นำของของสภาลูกทาส ก็มีผู้ทำหน้าที่เป็นประธานอยู่สองคน ประธานคนหนึ่ง ที่มีตำแหน่งเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎร และประธานรัฐสภา ชื่อประธานนายสมศักดิ์ครับพี่น้อง อีกคนหนึ่งเป็นประธานวุฒิสภา ชื่อนายนิคมไวรัส ขณะนี้ สภาจึงเป็นสภาเชื้อโรค เป็นสภาพิษ สภาพิษพยายามที่จะออกกฎหมายที่เป็นพิษต่อสังคมและบ้านเมือง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง จะเป็นพิษไปถึงสถาบันเบื้องสูงคือสถาบันพระมหากษัตริย์ถ้ามวลหมู่ประชาชนไม่ลุกกันออกมาต่อสู้เพื่อความถูกต้องครับพี่น้อง พวกเราจึงขอเรียกร้องให้สมาชิกรัฐสภาชุดนี้ และรัฐบาลออกไป ออกไป ออกไป พวกเราต้องออกกันมามากๆเพื่อขับเคลื่อนให้คนพวกนี้ออกไป ออกไป ออกไป ถ้าพวกเรานิ่งเฉย ออกมาน้อย คนพวกนี้ก็จะหน้าด้าน เราจะปล่อยให้ปัญญาชนนักวิชาการหรือนักปราชญ์เคลื่อนไหวอย่างเดียวไม่พอ เพราะขงจื้อ ปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ได้เคยกล่าวไว้ว่า นักปราชญ์สามารถเอาชนะได้หมดไม่ว่าฟ้าหรือดิน แต่นักปราชญ์จะพ่ายแพ้ก็แต่เฉพาะคนหน้าด้านเท่านั้น ดังนั้นต่อไปนี้ พวกเราทุกหมู่เหล่า ไม่ว่าเกษตรกร ชาวไร่ชาวนา ที่นำข้าวไปเข้าโครงการรับจำนำกับรัฐบาล แล้วได้แต่ใบประทวนไม่ได้เงินต้องออกมา ชาวสวนยางสวนปาล์มน้ำมัน ที่ถูกรัฐบาลหลอกในเรื่องราคาผลผลิตต้องออกมา พ่อค้าแม่ขายที่เดือดร้อนจาก การขึ้นค่าแก๊สหุงต้มจนทำให้ยอดการขายตกต่ำก็ต้องออกมา ผู้บริโภคที่จำต้องขึ้นต้องซื้อหาสินค้าอุปโภคบริโภคราคาแพงกว่าเดิมมากๆทั้งทั้งที่นายกยิ่งลักษณ์บอกว่าจะกระชากราคาสินค้าให้ถูกลงเมื่อเขาหลอกพวกเราพวกเราก็ต้องออกมา พ่อบ้านแม่บ้าน ที่รัฐบาลกำลังจะยัดเยียดหนี้สินให้ลูกหลานเหลนโหลนของท่าน จากโครงการกู้เงินอภิมหากู้สองล้านล้าน จะให้ท่าน ลูกหลานเหลนโหลนร่วมกันใช้หนี้เป็นระยะเวลายาวนานถึงห้าสิบปีเดือดร้อนกันครึ่งศตวรรษทั่วทุกตัวคนพี่น้องทุกคนก็ต้องออกมา ออกมา ออกมา ชาวพุทธคริสต์อิสลามผู้มีคุณธรรมอันสูงส่ง อย่านิ่งเฉยให้พวกสมุนซาตานฆ่าลูกหลานพวกเรามากไปกว่านี้ หัวหน้าซาตานได้ขึ้นปกครองบ้านเมืองนี้ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย สี่สิบสี่ จนถึงปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด รวมระยะเวลา สี่ถึงห้า ปี ได้ฆ่าลูกหลานพวกเราเลือดแดงฉานไปทั่วทั้งแผ่นดิน ข้อหาพัวพันกับยาเสพติด ทั้งคนผิดคนถูกมาตั้งศาลมันตั้งศาลเตี้ยทำลายระบบมนุษยธรรมและระบบนิติรัฐนิติธรรมฆ่าไปแล้วมากกว่า สองพันห้าร้อย คน นอกเหนือจากนั้น ฆ่าทิ้งลูกหลานชาวปากใต้ที่เป็นมุสลิม ในมัสยิดกือเซะที่อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี ซึ่งมัสยิดเป็นบ้านของพระเจ้า มันฆ่าเยาวชนที่ไม่มีอาวุธตายในมัสยิดครั้งเดียว สามสิบสอง คน นอกจากนั้น มันสั่งให้มัดมือมัดเท้ากระทำการทารุณเยี่ยงสัตว์เดรัจฉาน กับพี่น้องมุสลิม ที่กำลังถือศีลอดในเดือนรอมฎอนที่ได้ออกมาเรียกร้องความเป็นธรรมจากเจ้าหน้าที่ตำรวจที่หน้าสถานีตำรวจตากใบจังหวัดนราธิวาส คนถือศีลถูกกระทำการทารุณตายไปในคราวเดียว แปดสิบห้า คน สองเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ญาติพี่น้องของผู้ถูกกระทำ ต้องออกมา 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 ชาวไทยผู้รักชาติผู้รักความเป็นธรรมทั้งหลาย ต้องออกมา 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 บัดนี้ได้พิสูจน์ชัดแล้วว่าการปกครองบ้านเมืองด้วยระบอบทักษิณ มีเป้าหมายสูงสุดคือให้ทักษิณเป็นใหญ่ในแผ่นดิน ทำอะไรผิด ก็พยายามจะล้างตัว ให้ว่าไม่ผิด การกระทำเยี่ยงนี้ ผิดทั้งทางโลกผิดทั้งทางธรรม ซึ่งจะขออนุญาตได้เรียนกับท่านพี่น้องที่เคารพ และลูกหลานเยาวชนที่รักทุกคน ว่าการกระทำความผิด ของการปกครองในระบอบทักษิณนั้นคือ สังคมโดยปกติแล้วสังคมจะอยู่ได้ต้องยึดมั่นในกติกา กติกาที่สังคมตกลงยอมรับร่วมกันเขาเรียกว่ากฎหมาย คนใดไม่ยอมรับกฎหมายก็คือคนดื้อด้านจันไร เอาเป็นเยี่ยงอย่างไม่ได้ และสมควรต้องถูกลงโทษทางสังคมด้วยการประณาม สำหรับความผิดทางธรรมนั้น คือคนจะเป็นผู้ดี อย่าว่าแต่เป็นผู้นำเลยครับพี่น้อง แค่เป็นผู้ดีก็ต้องมีศีลมีธรรม สังคมจึงจะสงบ มีความสุข คนดีอย่างน้อยต้องมีธรรมะ สติ ขันติ และจาคะ ธรรมะคือปฏิบัติแต่ในสิ่งที่ถูกต้อง ไม่ทำความชั่วไม่ทำความผิด สติหมายถึงรู้ผิดชอบชั่วดี ไม่มัวเมาลุ่มหลง ขันติ ต้องมีความอดทนอดกลั้น ไม่ทำชั่วไม่ทำผิด ไม่โกงไม่กิน จาคะคือความเสียสละแบ่งปัน ยอมสละความสุขของตนเพื่อผู้อื่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเพื่อมหาประชาชน สรุปแล้ว ทักษิณกับพวกพ้องสมุนบริวาร พวกมันขาดทั้งธรรมะ ขาดทั้งสติ ขาดทั้งขันติ และขาดทั้งจาคะหมดทุกประการ กระทำแต่เรื่องอกุศลมูล คือโลภะ อยากได้ไม่มีที่สิ้นสุด ถึงแม้ว่ารวยแล้วก็ยังโกง โมหะ มีแต่การหลงทางหลงผิด โทสะ มีแต่ความกริ้วโกรธไร้สติ แม้กระทั่งประชาชนมาเตือนสติแล้วก็ยังมองไม่เห็นทางแห่งสัจธรรม และนอกเหนือจากนั้น รัฐบาลของพวกนี้ทำแต่เรื่องโลกวัชชะ คือทำแต่เรื่องที่โลกเขาตำหนิติเตียนทั้งสิ้น เห็นไหมนี่ ชาวโลกเขา ติเตียนประเทศไทยขนาดไหน ที่มีรัฐบาลอย่างหนา ไม่ฟังเสียงของพี่น้องประชาชน มัวแต่จ้องจะล้างผิดให้กับตัวเองและพวกพ้อง โดยเฉพาะดิ้นรน กระเสือกกระสนจะเป็นจะตายทุรนทุรายเพื่อช่วยคนเนรคุณแผ่นดินอย่างทักษิณ รัฐบาลมัวเมา รัฐบาลนี้มัวเมาในกิเลสและตัณหา คบหาแต่คนชั่วเป็นมิตร มองบัณฑิตเป็นศัตรู ส่ง ส่งเสริมคนชั่วโดยไม่อายฟ้าอายดิน คนชั่วก็เหิมเกริม ไม่มีหิริโอตตัปปะแม้แต่น้อย หิริคือความอายที่จะทำชั่วทำบาป โอตตัปปะคือความเกรงกลัวผลจากการทำชั่วทำบาป คนที่ทำผิดแล้วไม่สำนึกผิด มนุษย์จะอภัยให้กันง่ายๆนั้นไม่ได้หรอกครับพี่น้อง เพราะกฎของพระเจ้าเนี่ย คนผิดจะได้รับการอภัยโทษหรือได้รับการนิรโทษต้องมีองค์ประกอบสามประการ ประการที่หนึ่ง ถ้ากำลังทำความผิดต้องยุติการกระทำทันที ถามว่าทักษิณและบริวารหยุดไหมครับ หยุดไหมครับพี่น้องครับ ประการที่สอง ต้องเสียใจ จากการที่ตนเองได้กระทำผิดไปแล้ว ถึงขั้นต้องเสียใจจนน้ำตาไหล และปากต้องสารภาพผิดโดยหมดเปลือก ทักษิณและสมุนเสียใจไหมครับในการทำความผิด ประการที่สามต้องให้สัตยาบันยืนยัน จะไม่ย้อนไปกลับไปทำความผิดนั่นอีก แต่ถ้าเป็นการละเมิดสิทธิของมนุษยชน ต่อให้ทำทั้งสามประการ พระเจ้าก็ยังไม่นิรโทษให้ นอกจากจะต้องกระทำในประการที่สี่ก่อน คือต้องขออภัย และคืนสิทธิกับประชาชน ทั้งหมดนี้เป็นศาสนบัญญัติของศาสนาอิสลาม เพราะฉะนั้นวันนี้คนอย่างทักษิณ คนอย่างยิ่งลักษณ์ สมุนบริวาร ไม่เคยเอ่ยปากขอโทษประชาชน มีไหมครับที่คนเหล่านี้ขอโทษประชาชนพี่น้อง ไม่เคยขออโหสิกรรม ต่อญาติของผู้ถูกกระทำแบบอธรรม อย่าว่าแต่เอ่ยปากขอโทษขออภัยเลยครับ แค่คิดสำนึกผิดก็ไม่เคยมีแม้แต่น้อย คิดอย่างเดียวจะออกกฎหมายนิรโทษกรรม ดังนั้น ปัญญาชนเขาตรวจสอบกันแล้ว เห็นว่า ทั้งทักษิณ ทั้งยิ่งลักษณ์ และบริวารในรัฐบาล เป็นซาตานโดยแท้จริงพี่น้อง ไม่เคยคิด ไม่เคยสำนึก ไม่เคยสำเนียก ไม่เคยตระหนักในสิ่งที่ดีๆอย่างนี้ นี่แหละครับ รัฐบาลซาตาน ทำผิดทั้งทางโลก ทำผิดทั้งทางธรรม ฝ่าฝืนคำสอนหมดทุกศาสนา ทั้งพุทธคริสต์อิสลาม ผู้ยึดในศาสนธรรม ทุกศาสนา ต้องลุกขึ้น มาสั่งสอนคนพวกนี้ ด้วยสัจธรรมในคำสอน พวกเราต้องออกมา ต้องออกมา ต้องออกมา วันที่สิบห้า เดือนนี้ เวลา สิบแปดนาฬิกา มวลหมู่มหาประชาชนทั่วประเทศ จะได้ร่วมมือกันในการทำสิ่งที่ดีงามให้ปรากฏเป็นอนุสรณ์แก่ลูกหลาน คนที่ออกมาต่อสู้รัฐบาลที่อาธรรม หรือรัฐบาลทรราชนั้นเป็นกุศล เพราะอะไรครับเพราะเราจะได้ร่วมกันยับยั้งความชั่วร้าย ไม่ให้แพร่ระบาดไปมากกว่านี้ เราจะต้องเก็บรักษาแผ่นดินนี้ ให้เป็นมรดกไปสู่ลูกหลานเหลนในวันข้างหน้า บรรพบุรุษของพวกเรา ได้เคยต่อสู้เอาเลือด ล้างแผ่นดิน เอาเลือดทาแผ่นดินมาแล้วครั้งแล้วครั้งเล่า เรา เสียหายจากการเสียกรุงให้กับข้าศึกศัตรูสองครั้ง เราจะไม่ยอมเสียกรุงครั้งที่สามให้กับระบอบทักษิณอีกแล้ว พี่น้องที่เคารพครับ วันนี้ ถ้าเราเป็นศาสนิกชนในศาสนาใดก็ตาม ขอให้ท่าน ได้เพียรบำเพ็ญในสิ่งที่เป็นกุศลกรรม เพราะเรามีความเชื่อว่า ทั้งชาตินี้ชาติหน้า คนที่ทำดีต้องได้ดี คนที่ทำชั่วต้องได้ชั่ว แต่ระยะเวลาอาจจะให้โอกาสกับเนื้อกับตัว แต่วันนี้เราได้พิสูจน์แล้วว่า คนที่มัวเมาในอำนาจและผลประโยชน์ มันไม่รู้จักคำว่าพอ พี่น้องที่เคารพครับ ในศาสนาที่พวกเรานับถือกันอยู่ ต่างคนต่างนับถือแต่เรามีเป้าหมายเดียวกัน ในการที่จะละวางสิ่งที่เป็นอกุศลธรรมเราจะไม่ประพฤติปฏิบัติ ในพุทธศาสนา ผมจำได้ว่าท่านอาจารย์พุทธทาสภิกขุ ได้เคยสอนไว้ในช่วงสุดท้ายอายุขัยของท่าน ว่าธรรมะข้อหนึ่ง ที่ชาวพุทธควรจะเดินไปสู่จุดนั้นให้จงได้ นั่นก็คือเรื่องของสุญญตา ความไม่ยึดติดในตัวกูของกู ต้องไม่ยึดติดในตัวกูของกู ต้องไม่ยึดติดในตัวกูของกู แต่คำสอนของท่านพุทธทาส ก็ได้ประโยชน์สำหรับบัวที่พ้นน้ำหรือบัวที่ปริ่มน้ำ แต่บัวที่อยู่ในตรมเหมือนอย่างทักษิณและเครือญาตินั้นไม่ได้ยินสัจธรรม ได้ยินแต่เสียงเรียกร้องกูจากนรก วันนี้ถึงคิดในการจะออกกฎหมาย เพื่อจะนิรโทษกรรม และเบื้องหลังก็คือต้องการจะได้สินทรัพย์อันไม่พึงจะได้ จากการโกงชาติโกงบ้านโกงเมือง สี่หมื่นหกพัน ล้านกลับมาเป็นของตัวเอง สำหรับพี่น้องชาวมุสลิม ที่มีอยู่ทั่วประเทศ จำนวนไม่น้อยกว่าหกล้านคนต้องลุกขึ้นมา วันนี้ ศาสดาของพวกเรา คือท่านนบีมุฮัมมัดได้เคยสอนไว้ว่าการพูดความจริงหรือการต่อสู้ ด้วยความถูกต้องต่อหน้ารัฐต่อหน้าผู้ปกครองที่อาธรรมหรือผู้ปกครองที่เป็นทรราชนั้น คือพันธกิจที่แสดงแสดงออกถึงการภักดีต่อพระเจ้า ใครเป็นผู้ภักดีต่อพระเจ้าต้องออกมาสู้กับทรราช ท่านพี่น้องที่เคารพครับ หวังว่าสิ่งที่เราพูดกันทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงทั้งสิ้น มันจะเป็นเสียงที่ปลุกเร้าให้พี่น้อง ผู้มีหัวใจรักชาติรักศาสนารักองค์เหนือหัวพระมหากษัตริย์จะต้องออกมาปฏิบัติภารกิจของเราให้สำเร็จ ทำอย่างไรที่จะให้บ้านเมืองของเราเดินหน้าทัดเทียมอารยประเทศ ทำอย่างไรที่จะให้การศึกษาของลูกหลานสามารถขึ้นไปอยู่ในลำดับต้นของประชาคมอาเซียนไม่ชัวไม่ใช่อยู่อันดับสุดท้ายอย่างที่เป็นอยู่ในขณะนี้ มีทางเดียวครับเราต้องเปลี่ยนเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนครับพี่น้องครับ เปลี่ยนไหมครับพี่น้อง ถ้าพากพี่น้องมากันมาก มากมายกว่านี้ หัวแถว อยู่ที่ลานพระรูปหางแถว ไปถึงอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ผมมั่นใจเหลือเกินครับว่ายิ่งลักษณ์นั้นไม่สามารถตะเล็ดแต่แต่ต่อไปได้ครับพี่น้องครับ ท่านพี่น้องที่เคารพครับ วันนี้ ถึงแม้พวกเราจะเหนื่อย พวกเราจะร้อน พวกเราจะตากฝนพวกเราจะต้องกรำแดดแต่พี่น้องที่เคารพครับสิ่งเหล่านี้มันจะแสดงออกว่าเราได้ร่วมกันสร้างประวัติศาสตร์ให้กับชาติไทยอันเป็นที่รักยิ่งของพวกเรา เม็ดเหงื่อทุกหยดที่หล่นบนถนนราชดำเนิน สิ่งเหล่านี้ คือน้ำหอมคือสิ่งที่มันเป็น สิ่งที่มีคุณค่าในชีวิตของพวกเรา เพราะการเลือกทางเดินของพวกเรานั้นมีอยู่สองทาง ศาสดาสอนว่าใครก็ตามที่คบกับคนดีเป็นมิตรเหมือนกับคบ กับคนขายน้ำหอมบางครั้งอาจจะไม่ได้เป็นเจ้าของน้ำหอมแต่กลิ่นอายของความหอมจะติดตัวเหมือนพี่น้องที่มาในราชดำเนินนี่แหละครับ แต่ใครที่คบกับคนชั่วเป็นมิตร เหมือนกับคบช่างตีเหล็ก ถึงแม้มือไม่เปื้อน แต่ตัวเขาจะเปื้อนเขม่าวควันไฟ เหมือนกับเสื้อแดงที่หลงผิดครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นวันนี้ ผมขอเรียกร้องเชิญชวนให้พี่น้องเลือกข้าง เลือกข้างอยู่กับความถูกต้อง เลือกข้างอยู่กับกัลยาณชน เลือกข้างอยู่กับสิทธิสุจริตสุจริตชน พี่น้องที่เคารพครับอย่าเลือกข้างอยู่กับความผิด อย่าเห็นกับเนื้อข้างเคียงเศษเงินที่เขาโยนให้ เพราะสิ่งเหล่านั้น คือเชื้อเพลิงของนรก ที่เขาไปโกงกินบ้านกินเมืองแล้วมาให้พี่น้อง พี่น้องที่เคารพครับ วันนี้พลังประชาชน จะชนะ ถ้าหากว่าพวกเราได้ประสานมือกันอย่างใกล้ชิด ลุกขึ้นแล้วก็เดินไปพร้อมๆกันไปสู่ชัยชนะของพี่น้องประชาชนสวัสดีครับพี่น้องครับ
อาจารย์สมัยครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ ฝนทำท่าจะเทลงมาแล้วพี่น้อง แต่ก็ขอบคุณพี่น้องที่ยืนหยัดอยู่กับเราต่อที่บริเวณหน้าเวทีครับ ไม่ต้องกังวลนะ เพราะว่าเราถ่ายทอดสดกันอยู่ หันไปมองข้างๆจำนวนอาจจะน้อยลงบ้าง แต่เชื่อเหลือเกินตอนนี้ คนเป็นหมื่นเป็นแสน ดูเวทีราชดำเนินอยู่ที่บ้านครับ